วันนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองนั้น แน่นอนที่สุดนั้น สิ่งที่เรายังไม่เห็นคือการตอบโต้ใดๆออกจากปากของคุณทักษิณ มีเพียงแค่ นะครับแหล่งข่าว คนไปพบ การรายงานข่าว เพราะผมก็ยังมีความเชื่อในฐานะที่ รู้จักดีทั้งฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย ว่ามันมีอะไรซุกซ่อน ของปัญหาที่แท้จริง นะครับก่อนการพิพาทกันในเรื่องนี้ เพราะว่านี้นะครับ จากการสนทนาวันที่ 15 ต่อ 16 นั้น แม้ว่าทาง นายกรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงไม่ประชุมสภาความมั่นคง คือผมนี่โดนทางสมเด็จฮุนเซนนี่ฟาดก่อน แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งหลังจากนั้นผมก็ต้องติดตามเรื่องราว ว่านี้นะครับว่า อะไร นะครับที่มันซุกซ่อนที่เป็นสาเหตุของข้อเท็จจริง และที่สิ่งที่เห็นว่าคุณทักษิณควรจะออกมาพูดได้แล้ว เรื่องอื่นก็พูดได้ทุกเรื่อง แต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับหลังจากสัมภาษณ์ครั้งเดียว เรื่องเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อโนแมนแลนด์ แล้วก็หายวับไปกับตา นะครับแม้พยายามจะมีข่าวปล่อยกันว่า โกรธคุณอุ๊งอิ๊งเพราะว่าไปพูดกับสมเด็จฮุนเซน โดยไม่มีการปรึกษาหารือ ซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวลอยๆ นะครับคือถ้าเป็นจริงนั้น คนไทยต้องยิ่งสมเพชเวทนา ว่าเธอเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ใช่เด็กอนุบาลที่ยังจะต้องมีผู้ปกครอง แต่อย่างไรก็ตามนั้น ความเสียหายนะครับจากการทำหน้าที่การไปพูด นะครับการแปลเนี่ยนะครับเขาก็ระมัดระวัง นะครับเป็นมัทุรสวาจาแต่พอแปลฉบับจริงนั้น ก็จะเห็นว่ามันรุนแรง ในเรื่องจุดยืนของฝากฝั่งกัมพูชา นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ยังเห็นว่า อย่างไรเธอก็อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราจะไปคาดหวัง การแสดงสปิริตความรับผิดชอบ กับนักการเมืองไทยที่ตระบัดสัตย์หักหลังมาตลอดทาง ตั้งแต่หักหลังประชาชน นะครับ